จริงไหมพระเอกสุดฮอตเจอต้นสังกัดสั่งห้ามเปิดตัวแฟนมาแรงแซงทางโค้งจริงๆค่ะสำหรับพระเอกหนุ่มสุดฮอตคนนี้ไบร์ท-นรภัทรวิไลพันธ์นักแสดงหนุ่มสังกัดช่องวันที่มีสาวๆยื่นใบสมัครต่อคิวขอเป็นลูกสะใภ้จำนวนมากบอกเลยค่ะว่าคนนี้ทั้งหล่อฝีมือการแสดงและทำงานเก่งก็ไม่แปลกใจที่สาวๆทั้งประเทศหลงรักงานปังขนาดนี้เรื่องความรักตอนนี้หนุ่มไบรท์ก็ in love สุดๆกับสาวนอกวงการที่หลายคนเรียกว่าสาวแก้มป่องตรงสเปคหนุ่มไบรท์ทุกอย่างเราก็จะเห็นว่าพวกเขาไปเที่ยวด้วยกันบ่อยครั้งไม่เปิดตัววือหวาแต่ก็ไม่ได้ปิดมีแฟนแบบนี้หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วต้นสังกัดห้ามไหมหรือยังไงหนุ่มไบรท์เผยว่ากระแสข่าวที่ว่าทางต้นสังกัดห้ามดาราในช่องเปิดตัวแฟนส่วนตัวนั้นก็ไม่มีใครบอกหรือห้ามตนก็ทำตัวปกติไปไหนมาไหนปกติแต่เมื่อก่อนมีในทำนองที่ว่าห้ามถ่ายรูปคู่ลงทุกวันตนก็เข้าใจผู้ใหญ่ในเรื่องนี้